เราไปจูน
อืม
เราไปทำพลังงาน และสิ่งสำคัญคือระบบจิตของเรา
ใช่ค่ะ
จดจำได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเชื่อมความเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ไม่ว่าสิ่งต่างๆอาจจะหลอมรวมนะคะ เวลาเราเชื่อมจูนเนี่ยมันจะทำให้กำลังนะคะของจิตเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ มีในเรื่องของกำลังของสมาธินะคะกำลังของการเขาเรียกว่าพลิกแพลงสถานการณ์คือสนามพลังงานบวกนั่นเองนะคะ
อือฮึ อือฮึ
มันทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ เพราะสนามพลังที่บริสุทธิ์จะไปเชื่อมโยงนะคะ ไปกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าปัญญานะ ความตระหนักรู้ ความเข้าใจชีวิต หรือสิ่งที่มันทำให้เราคิดได้นะคะ จู่ๆนะคะ ความรู้สึกข้างในของเรานะคะ มันก็จะส่งสัญญาณหรือว่า Sixth Sense นะคะ ที่จะทำให้ Sixth Sense ของเราเนี่ยมันชัดเจนขึ้นนะคะ หรือเวลาเราอาจจะไปในเขาเรียกว่าสนามพลังงานด้านลบนะคะ
อืม
สนามพลังงานด้านบวกที่เราเคยสะสมมาค่ะ ก็จะผุดขึ้นมานะคะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องมันต้องพูดแบบนี้นะคะหรือว่า
อืม
Sixth Sense ว่าทางนี้มันเป็นทางที่เราจะต้องไปนะคะ ทุกสิ่งอย่าง การที่เราได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ล้วนแล้วแต่ทำให้เราเนี่ยได้เพิ่มพูนนะคะ พลังงานชีวิตเกี่ยวกับตัวเราเองนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ ทุกครั้งที่เรามีโอกาสอาจจะให้เวลานะคะ ตัวเองอย่างการทำงานนะคะ ที่เราใช้เครื่องมือสื่อสารทุกวันนะคะ เราเดินทางจากบ้านไปกลับนะคะ การทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะคะ
อืม
อาจจะมีวันหยุดบางท่านก็หยุดเสาร์อาทิตย์ บางว่าบางท่านทำงานหนักอาจจะไม่ได้หยุดเลย แต่เราก็ควรที่จะหันกลับมานะคะ ดูแลตัวเองด้วยการพาตัวเองนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติ ไปเหยียบดินเหยียบหญ้านะคะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าไป grounding นะคะ ไปสัมผัสกับสนามพลังงานของต้นไม้นะคะ
Grounding
ให้มันเหมือนการเชื่อมโยงที่เราทำงานเราสะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางเครื่องมือสื่อสาร หรือพลังงานที่เราไปซับอารมณ์ต่างๆนะคะ
อืม
เวลาเราไปสัมผัสไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือดินนะคะ หรือเราจะนั่งนะคะกับพื้นแล้วเอามือสัมผัสที่พื้นนะคะ แล้วก็หายใจลึกๆค่ะ แล้วก็เป่าปากออกเบาๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆจากกระตรงฝ่ามือฝ่าเท้าของเราจะเปิดนะคะ แล้วก็พอมันเปิดเนี่ยก็คือไอร้อนที่ระเหิดในร่างกายของเรา มันจะถูกนะคะ
อือฮึ
ธรรมชาติดูดซับออกไป นะคะ โดยเฉพาะพื้นดินนะคะ จะซับพลังงานไอร้อนของเรา
อือฮึ
ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ
พูดถึง <chuckles> นึกถึงตอนไปที่เราไปจูนจิตที่เอเวอเรสต์นะคะโค้ชพี่ไก่
ค่ะ
ตอนที่เราไป
ค่ะ
นั่งเครื่องบินเล็กอะที่เป็น charter flight อะ
อือฮึ
ค่ะค่ะ
เรา charter flight กันเลยเราไปกันหลายคน
ค่ะ
แล้ว <chuckles> พวกเราก็แบบว่าจูนแล้วก็เชื่อมกันแล้วก็น้ำหูน้ำตาไหลอะไรกัน <laughs> คือมัน
อันนั้นเหมาลำปะ
คือใช่อันนั้นก็ charter flight ไป
ใช่ Charter Flight เหมาล
ชัตเตอร์ไฟเหมาลำนะคะสองค
ใช่
ำค่ะ
รั้งเนาะที่เรามีโอกาสไปกัน
ทีนี้ <chuckles> จำได้ตอนตอนเครื่องกำลังจะลงคือเอ่อแอร์โฮสเตสก็ในนั้นอ่ะเขาเขาก็แบบเขาก็กำลังจะแบบว่าเออพอมันถึงจุดที่มันเป็นเอเวอเรสต์แล้วเขาก็เตรียมแชมปงแชมเปญอะไรจะมาให้เรานะปรากฏว่าเรากำลังทำ
อ่ะ
mission กันอยู่ <laughs> พอเราทำ mission เสร็จเขาก็เออเอาแบบแชมเปญมาให้เราแบบในจังหวะที่มันเป็นของการเฉลิมฉลองนะ
อืม
เครื่องขากลับกำลังลงเขาก็ถาม
ค่ะ
you you พวก you มาทำอะไรกันเหรอ <chuckles> เขาถาม you you พวก you มาทำอะไรกันเหรออันอันนี้คือแบบอะไรคือเหมือนแบบเรากำลังทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเลยบอกว่า
อืม
ค่ะ
อ๋อเราอะมาฝึกจิตนะเรามาแบบว่า
อือฮึ
meditation นะแล้วเราก็กำลังแบบเชื่อมโยง
อือฮึ
ก็เขาเรียกว่าเชื่อมจิตของเราเนี่ยสัมผัสกับธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่นะกับกับเอเวอเรสต์
ค่ะ อื มค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเนี่ยฉันบินทุกวันเลย <chuckles> เราคิดในใจโอ้โหเราแบบแบบ
อืม
<tsk> มันเหมือนแบบว่าโหก็เลยบอกเขาบอกโหคุณรู้ไหมคุณเป็นคนที่โชคดีมากคุณอยู่แบบว่าใกล้กับธรรมชาติที่แสนยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะก็ทุกๆท่านนะคะพี่ๆนะคะท่านไหนนะคะอยู่ต่างประเทศนะคะอยู่ในเอ่อแหล่งเขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่นะคะอยู่ในดินแดนที่โอ้โหมันธรรมชาติอันสุดแสนวิเศษนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะอย่างที่เราไปเนาะอย่างก็มีเอ่อที่หิมาลัยนะมีเลลาดักนะก็ตอนนั้นที่ไปเอาแล้วก็มีที่จีนตากูปิงชวนนะเป็นอุทยานแห่งชาติ
อือฮึ
ค่ะ
นะคะโอ้โหภูเขาคือเป็นดินแดนที่แบบ
ค่ะ
energy มันมันสะอาดมันบริสุทธิ์มากคือจะบอกว่าตอนนี้พี่ๆท่านไหนนะคะใครอยู่สวิสนะคะใครอยู่ทางฝั่งแถบแถบไหนบ้างบ้างดีคะโค้ชพี่ไก่ที่มีพลังธรรมชาติที่แบบว่า
อืม
energy แบบว่ายิ่งใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โห
อ๋อ
อย่าได้พลาดเชียว
ก็ แต่ แต่ละที่นะคะตอนที่พี่ไก่ไปยุโรปอะค่ะแต่เป็นยุโรปตะวันออกนะคะก็
ค่ะ อือฮึ
ก็มีพลังงานดีๆนะคะก็มีลงเยอรมันค่ะก็ปราสาทนอยชไวสไตน์แล้วก็เขาจะเขาก็จะไปแต่ละที่มีโบสถ์มีอะไรที่มีพลังงานดีๆอะค่ะเออตาเขาเรียกพระราชวังต่างๆนะคะตอนที่ไปเป็นพระราชวังเชิญบุญนะคะแล้วก็เราก็ไปรับพลังงานของความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะไปแต่ละห้องนะเราก็ได้เห็นถึงแต่ละห้องของในพระราชวังอะค่ะ
อือฮึ
เราไม่ได้เดินเปล่าเราเดินจูนพลังความมั่งคั่งร่ำรวยในแต่ละห้องไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
นะคะ
แต่ถ้าถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องจิตเราก็เดินมองเฉยๆแต่พอเราเรียนรู้เรื่องจิตเราจะรู้เลยตรงนี้จะต้องจูนยังไงบ้างตรงนี้
ค่ะ
อือฮึ
เป็นเรื่องพลังเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะก็จูนกลับมานะคะยิ่งตรงเป็นห้องท้องพระโรงแน่นอนเราก็ต้องจูน
อืม ค่ะ ใช่ไหม
โอ้โหย้อนภาพไปเห็นภาพการเลี้ยงฉลองโอ้โหแก้วแชมเปญแก้วแก้วต่างๆการเต้นรำโอ้โหเราจะเห็นภาพนะคะมันเหมือนจิตเราก็จะย้อนย้อน
จัดเลย อือฮึ
อดีตลงไปแล้วค่ะเห็นภาพโอ้โหการเต้นรำกระโปรงแบบว่าสวยงามนะคะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะแล้วก็
อืม
พระราชวังแน่นอนคนที่ใส่ชุดหรูหราก็ต้องมีเขาเรียกอะไร มงกุฎนะคะหรือเทียร่าใช่ไหมเขาเรียกเทียร่าป่ะเออพี่ไก่
ใช่ค่ะ
Tiara ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจ ใช่ค่ะ
Tiara ใช่ค่ะ
โอ้โห เรากับตอนจูนนะเราเราแบบเหมือนเราไปอยู่ในในในช่วงเหตุการณ์นั้นๆเลยค่ะถ้าเรียนรู้เรื่องจิตสนุกค่ะอ่า แล้วเราก็ได้ซึมซับของพลังของความมั่งคั่งร่ำรวยเราก็แบบช่วงอยู่สภาวะในท้องพระโรงนั้นค่ะโอ้โหเสียง
อืม
อืม
ดนตรีต่างๆนะคะ นะคะ
อืม
ก็แต่ละที่ถ้าเหลือถ้าเผื่อไปด้วยกันนะคะพี่ไก่ก็จะแนะนำว่าตรงนี้ควรจะจูนยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะนะคะ
ก็ ค่ะ ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าได้ไปด้วยกันนะคะ
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ มีทางฝั่งคุณอาริยานะคะ บอกว่า
ค่ะ
เอ่อ
ท่านนี้น่าจะอยู่
ที่สวิสนะคะ
ต่างประเทศหรือเปล่าคะ
อยู่ที่สวิสนะคะ ให้เซนต์โอ้ซีไม่แน่ใจ
สวิส
เดี๋ยวซีอ่านออกเสียงผิดนะคะ เขินๆนะคะอ่านแบบว่าสำเนียง
ค่ะ ค่ะ
ธรรมชาติ
สำ ธรรมชาติไทยๆนะคะ เอ่อ ที่เซนต์มอริส
ค่ะ
หรือเปล่าคะ นะคะ
อ๋อเป็นภูเขามั้งเป็นเทือกเขาใช่ไหมคะหรือไงเออ
ค่ะ ที่สวิสนะคะ โอ้
ค่ะ
น่า น่าจะเป็นโบสถ์นะคะ
อ๋อเป็นโบสถ์เหรอคะอืมอืม
นะคะ คุณอาริยานะคะ
อือฮึ
เอส ที นะคะ เซนต์
เซนใช่ไหมอ๋อ
มอริส ใช่ค่ะ
เพราะว่าของของ
ที่นี่ใช่ไหมคะที่สวิสเนาะโอ้สุดยอด
ของของยุโรปอืมของยุโรปเนี่ยตามโบสถ์ต่างๆเนี่ยเขามีมีมานานแล้วนะ โอ้โหเวลา
อือฮึค่ะ
อืมค่ะ
เข้าไปเนี่ยขนลุกเลยค่ะเพราะว่าพลังงานพลังงานของความศักดิ์สิทธิ์โอ้โหพลังงานที่บริสุทธิ์เนี่ยค่ะแล้วก็ยิ่งเข้าไปในโบสถ์นะคะ Pure Love ค่ะพลังงานความรักที่บริสุทธิ์ของพระเยซูพระแม่มารีค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆขนลุกเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ นะคะก็
อืม โอ้ อยู่